สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Rain ซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่เจ็ด ฝนห่ามรณะไม่เปียกไม่ตาย เรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio แพทริกหลังจากที่ถูกมาร์ตินไล่ออกจากแก๊ง เขาเจอหน่วยลาดตระเวนพวกนั้น จับตัวเขาขึ้นมาในรถ เจอกับหัวหน้าหน่วยลาดตระเวน เขาถามแพทริกว่าคนที่เหลืออยู่ที่ไหนกัน แพทริกก็นั่งนิ่งเฉย หัวหน้าหน่วยลาดตระเวน เขาพยายามถามแล้วถามอีก แพทริกก็ไม่ตอบ รู้ไหมว่าพวกนายฆ่าพวกฉันไปหนึ่งคนเลยนะ พูดไปก็แค้นจัด จับแพทริกอ้าปาก แล้วก็เอาคีม ดึงฟันของแพทริกออกมา เขาร้องลั่นแทบขาดใจ ร้องอย่างจะเป็นจะตายเลยทีเดียว ทางด้านในบังเกอร์ ลีอา สังเกตว่าแพทริกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จึงเดินมาถามมาร์ตินและซิโมนว่าเห็นเขาไหม มาร์ตินเลยสารภาพไปว่า เขานี่แหละไล่แพทริกออกไปจากที่นี่แล้ว โทษฐานที่เขาจะฆ่าซิโมน ถ้าเขาอยู่เขาอาจจะคิดแบบนี้อีกรอบก็ได้ แต่ซิโมนเธอบอกกับมาร์ตินไปว่าที่แพทริกทำไปน่ะ เป็นเพราะว่าเขาเมา เขาคงไม่ได้ตั้งใจแหละ แม้แม่พระเสเหลือเกินนะซิโมน อยู่ๆมีเสียงดังมาจากนอกบังเกอร์ พอมาร์ตินเปิดบังเกอร์ออกไปดูเท่านั้นแหละ เจอกับลามุดกำลังแบกบีทิปอยู่ ซิโมนก็ออกมาเห็นเช่นเดียวกัน พวกเขาต่างรู้ทันทีว่าบีทิปติดเชื้ออาการหนัก แต่ลามุดพยายามแบกบีทิปเข้าไปในห้องแลบ เพราะเขาคิดว่าในห้องแลบนั้นต้องมีอะไรสักอย่างที่ช่วยเธอได้ เขาเดินเข้าไปไม่สนใจใคร ซิโมนและมาร์ตินก็ไม่กล้าเข้าช่วย กลัวว่าจะติดเชื้อไปด้วย ลามุดแบกบีทิปมาถึงห้องแลบ มาร์ตินรีบเข้ามาปิดประตูทันที ลามุดพยายามขอร้องซิโมนและมาร์ตินว่ามาช่วยบีทิปหน่อย อาการเธอแย่มากๆ เธอติดเชื้อ สุนัขตัวนั้นมาเลียหน้าของเธอ ยืนทำอะไรกันอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว บีทิปเธอตายไปตั้งนานแล้ว จนร่างกายของเธอซีดตัวขาวโพลง ซิโมน เธอใส่ชุดป้องกันเข้าไปหาลามุดในห้องแลบ ให้เขานั้นรับความจริงให้ได้ ว่าบีทิปเธอเสียไปตั้งนานแล้วลามุด เธอตายไปแล้ว พี่เสียใจด้วยนะ แต่ลามุดเขาไม่เชื่อ เธอยังไม่ตาย เธอยังตายไม่ได้ ซิโมนพยายามกล่อมลามุดว่าเราอยู่กับเธอไม่ได้แล้ว ตอนนี้เธอติดเชื้อ ลามุดเขาเสียใจมากๆ เขาบอกกับซิโมนไปว่า ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีเขาเช่นกัน เมื่อซิโมนกล่อมลามุดไม่ได้ผล งั้นก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้ต่อไป ซิโมนคิดว่าจะคุยกับลามุดตอนนี้คงไม่ได้ผลเป็นแน่ จึงออกไปให้เขาใจเย็นสักพัก แล้วค่อยกลับมาคุยใหม่ ลามุดเขาคิดอะไรได้บางอย่าง จูบลาบีทิปแล้วบอกกับเธอว่าเดี๋ยวเจอกันนะ แล้วเขาก็เดินออกไปจากในห้องแลบนี้ ทางด้านหัวหน้ากลุ่มลาดตระเวน เขาเอาฟันซี่หนึ่งออกมาจากปากแพทริก แม่ฟันสวยจังเลยนะ จะบอกได้ยังว่าพวกนายที่เหลือน่ะ อยู่ที่ไหนกัน แพทริกเลยบอกไปว่า พวกเขาส่วนที่เหลือน่ะ อยู่ในบังเกอร์ใต้ดิน ของบริษัทอพอลลอนน่ะ หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนคนนี้เขาถาม ว่าคุณเข้าไปได้ยังไง เธอคนนี้ชื่อซิโมนน่ะ เธอบอกว่าพ่อของเธอทำงานอยู่ที่บริษัทอพอลลอน เธอนั่นแหละพาพวกเราเข้าไปในบังเกอร์แห่งนั้น ย้อนไปหลายเดือนก่อน ในโซนกักกัน หัวหน้ากลุ่มลาดตระเวนคนนี้ ได้มานั่งประชุมใต้อุโมงค์ที่โซนกักกัน มีชายปริศนา คนในบริษัทของอพอลลอน ได้วิดีโอคอลเข้ามา พูดคุยกลุ่มของพวกเขาทั้งหมด ก่อนที่จะนั่งฟังพวกเขาคุย เขาให้พนักงานนำน้ำและอะไรบางอย่าง ให้ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ได้กินเข้าไป เมื่อทุกคนกินเข้าไปจนครบ ชายปริศนาก็บอกให้พวกเขาได้รู้ว่าวิตามินที่พวกคุณกินเข้าไปน่ะ มันประกอบด้วยนาโนแคปซูลเล็กๆนับพัน เมื่อมีการต่อต้านไม่เชื่อฟัง จะมีอาการคันที่ต้นคอออกมา หากคุณคิดหนีที่จะออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ แคปซูลในร่างกายของคุณ มันจะส่งสัญญาณไปถึงดาวเทียมของเรา แคปซูลก็แตกออก ไวรัสนั้นจะกระจายทั่วร่างกายของคุณอย่างรวดเร็ว จากนั้นคุณก็ไม่รอด ตายในที่สุด เป้าหมายของชายปริศนาคนนี้ คือให้ทุกคนในที่นี้เป็นหน่วยลาดตระเวน หาคนผู้รอดชีวิตมาให้กับเขา มีบางคนไม่เชื่อ ท้าทาย รีบวิ่งออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ ไม่นานนัก ไวรัสที่อยู่ในแคปซูล ส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม แพร่กระจายในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว เขาอ้วกออกมาเยอะมาก และเขาก็ตายในที่สุด ทุกคนเห็นอย่างนั้น ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งแม้แต่คนเดียว ลีอา เธอเข้ามาดูในห้องแลบ อ้าว ไม่เห็นลามุสซะแล้ว ลามุสเขาไปไหนเนี่ย ซิโมน เธอรีบหาลามุสบริเวณรอบๆ แต่ก็ไม่พบ ที่สำคัญคือลามุสมันเอาวิทยุสื่อสารไปด้วย เธอกำลังสงสัยว่าลามุสนั้นจะไปที่ไหนกัน ลามุสเดินเข้ามาที่บ้านหลังเก่าที่เขากับบีทิปจูจีกัน เขาต่อสายไปยังวิทยุสื่อสาร ฮัลโหล ฮัลโหล จนหน่วยลาดตระเวนที่จากแพทริกได้ยิน หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนถามว่านั่นใครพูด ลามุสเขาอยากให้หน่วยลาดตระเวนพวกนั้นมาที่นี่ มารับเขาไปด่วนเลย แพทริกมันได้ยินเสียงลามุสพูด มันสงสัยว่าบีทิปมันติดเชื้อนี่หว่า ลามุสเขาก็เป็นคนอุ้มบีทิปนี่ เธอก็น่าจะตายไปแล้ว เขาน่าจะติดเชื้อด้วยสิ แต่ทำไมเขายังไม่ติดเชื้อ และยังไม่ตายวะ หน่วยลาดตระเวนได้ยินว่าคนนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะไปรับคุณ ซิโมน เธอออกมาตามหาลามุส โดยให้ลีอากับมาร์ตินอยู่ที่บังเกอร์ก่อน เมื่อได้เรื่องยังไงแล้ว เธอจะกลับมาที่นี่อย่างเร็ว พวกหน่วยลาดตระเวนมารับลามุสตามสถานที่ลามุสบอก ซิโมน เธอใช้โดรนของหน่วยลาดตระเวนค้นหาลามุสจนไปเจอกับคลื่นความร้อนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ คลื่นความร้อนนี้มีจำนวน สี่ห้า คน เธอสันนิษฐานว่าไม่ทันแล้ว ลามุสกำลังถูกพวกหน่วยลาดตระเวนจับตัวไป เมื่อหน่วยลาดตระเวนมาถึงเขาถามว่านายเป็นใครกัน ลามุดบอกไปว่าเขาอยากตายก่อนที่ตัวเองนั้นจะสลบลงและล้มลงไปพอเขาได้สติสลืมสลือหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนเข้าไปถามว่าบีทิปคนที่นายเอ่ยถึงน่ะเธอติดเชื้อใช่ไหมติดเชื้อยังไงไหนบอกมาสิมีใครอยู่รอบๆเธอไหมอย่างเช่นคนและสัตว์อะไรแบบนี้ลามุดเล่าว่ามีสุนัขตัวหนึ่งมาเลียหน้าของเธอจากนั้นเธอก็ตาย สุนัขเหรอทางด้านลีอากับมาตินพวกเขาทั้งสองคนเสียใจกับการจากไปของบีทิปเพื่อนร่วมทางที่อยู่ด้วยกันมาตลอดยาวนานถึงหกปีลีอาเธอแนะนำว่าพวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะเราต้องออกไปจากที่นี่แต่ก่อนอื่นเลยต้องฝังศพบีทิปให้เรียบร้อยก่อนพวกเขานำร่างของบีทิปไปฝังซิโมนเธอกลับมาเห็นก็เข้ามาช่วยฝังศพของบีทิปด้วยหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดฝังศพบีทิปเสร็จสิ้นซิโมนเธอบอกให้มาร์ตินและลีอาได้รับรู้ว่าหน่วยลาดตระเวนน่ะมันจับลามุดไปแล้ว พวกเราจะช่วยลามุดกันมาร์ตินก็ไม่ได้ขัดอะไรไปก็ไปสิมาร์ตินให้ลีอาและซิโมนจัดฉากส่งเสียงร้องแกล้งตายเพื่อหลอกล่อให้หน่วยลาดตระเวนที่เฝ้ายามอยู่นั้นเดินออกมาตามเสียงพอมันเดินออกมาตามเสียงที่มันได้ยินมันเห็นศพพวกเธอนอนตายมาร์ตินจะเข้าไปด้านหลังของมันและให้มันวางอาวุธลงเมื่อทำตามแผนได้สำเร็จมาร์ตินถามไปว่าพวกนายมากี่คน พวกฉันมาสามพวกนายมาสองมาร์ตินจึงใช้วิทยุที่อยู่ในตัวของหน่วยลาดตระเวนคนนี้ แจ้งไปทางพวกเขาได้รับทราบว่าพวกเราจับพวกนายคนหนึ่งได้พวกเราไม่คิดจะฆ่าใครและไม่คิดจะทำร้ายใครเราแค่อยากได้พวกของเราคืนแค่นั้น นำตัวของพวกเรามาแลกของพวกนาย ยื่นหมูยื่นแมวในวันพรุ่งนี้เช้านะ เมื่อในวันรุ่งขึ้นพอถึงเวลานัดแรกกันพวกซิโมนเธอไม่เห็นลามุดจึงโวยวายใส่ว่าลามุดอยู่ไหนเห็นท่าไม่ดีละลีอาใช้สารอะไรบางอย่างจี้ไปที่คอของหน่วยลาดตระเวนคนนั้นทันทีหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนเขาเห็นของสิ่งนั้นก็เลยถามไปว่าพวกคุณไปเอามันมาจากที่ไหนกันต่างคนต่างเล็งปืนไปที่กันและกันซิโมนเธอจะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ปล่อยลามุดออกมาพวกเราก็จะฉีดสารบางอย่างเข้าไปในร่างกายของชายคนนี้เมื่อซิโมนเธอกำลังจะนับถึงสามหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนบอกมาว่าโอเคเขายอมแล้วเขาจะรีบวอวิทยุให้คนของเขานั้นพาลามุดออกมาเดี๋ยวนี้แหละเมื่อลามุดมาถึงเขาก็ปล่อยตัวทำการแลกตัวกันแต่ลามุดเขาบอกกับซิโมนว่าเขาไม่อยากไปเขาอยากจะไปกับหน่วยลาดตระเวนถ้าผมมากับเขาเขาให้ผมฉีดและผมก็จะได้อะไรบางอย่างแต่ซิโมนเธอวายเธอบอกไปว่าคนที่ตายไปผ่านมาน่ะล้วนต่างคอยปกป้องเธอรู้ไหม ลามุดเดินไปหยิบหลอดที่ใส่อะไรบางอย่าง เขาบอกว่าจะไม่มีใครตายเพราะเขาอีกแล้ว แล้วเขาก็ฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปทั่วร่างกาย ร่างกายของเขาก็นอนฟุบลง ทำไมลามุดตัดสินใจแบบนี้ล่ะ พวกเขาต่างงงเข้าไปอีก เมื่อลามุดเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนพูดด้วยน้ำเสียงตกใจว่าคนนี้แหละเราพบเขาแล้ว มาร์ตินเดินเข้าไปในบ้านเพื่อไปช่วยแพทริกที่ถูกขังไว้ ไม่ว่าแพทริกจะทำตัวไม่ดีสักเพียงไรด้วยความผูกพันและเป็นเพื่อนกันมานาน เขาไม่สามารถทิ้งแพทริกให้ตายอยู่ตรงนี้ได้ ให้แพทริกกลับมาร่วมทีมของพวกเราดังเดิม ทางด้านหน่วยลาดตระเวนจะพาลามุดไปที่อพอลลอน ซิโมเธอถามว่าทำไมต้องไปที่นั่นด้วยล่ะ เพราะว่าเราจะนำตัวลามุดไป test ในตัวของลามุดนั้น สารนั้นสามารถทำยาต้านได้ ถ้าเราได้ยาต้านจากตัวเขา พวกที่อยู่ในโซนนี้จะได้ออกมาได้ไง เมื่อเหลือเวลาอันน้อยนิด ให้ซิโมนตัดสินใจว่าจะไปที่ไหน เธอตัดสินใจไปที่อพอลลอนทันที หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนให้ทหารนายหนึ่งรอขึ้นรถอีกคันที่กำลังจะมาที่นี่ แต่นายทหารคนนั้นปากเขาเป็นแผล เขาเผลอไปจูบอำลาบนหน้าผากของลามุด เมื่อรถของพวกเขาออกไปได้สักพักหนึ่ง นายทหารคนนั้นที่จูบลาลามุดก็อ้วกแตกขึ้นมา ไม่นานนัก เขาก็นอนตายอย่างน่าอนาถ แล้ว อี พี ที่เจ็ดก็จบลง เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามต่อ อี พี ที่แปดนะครับ